ขึ้นไปนี่แล้วนี่ สวัสดีนะครับพี่น้องวันนี้อยู่ผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วน เดี๋ยววันนี้มา ปล่อยวาว ร้านมาอยู่ถุงมือ ใส่นะครับเจ็บมือแปดไหนพี่น้อง สึกแปดไหนโอ้ เดี๋ยวจะไปโยนวาวอยู่ซื่อนะครับ ก็เป็นสนูหวายเลยพี่น้อง สนูหวายนะครับ หวาย
หัวเขาอยู่
หัวอยู่หุ่น ทั้งหุ่น เดี๋ยวจะปล่อยประมาณซื่อนี้นะครับ มองเขาผูกอยู่หุ่นได้พี่น้อง ครับ เดี๋ยวกำลังจะปล่อย
ไปดึงเอาเสือกมาสิล่ะ
ตอนนี้พ่ท่านได้เอาเสือกนะครับเดี๋ยวจะไปเอาเสือกอยู่ เดี๋ยวมาใส่วาวหมองหันนะครับเดี๋ยวไปเอาเสือกก่อนพี่น้อง เสือก เดี๋ยวจะเอาไปวาวพุ่นนะครับผมยืนอยู่พุ่นนะครับ ไป โอ้ อากาศเริ่มมีลมนะครับ ตาบอทันหนาว พุ่นละแรงๆจังสีหนาวนะครับ นี่เสือก ไอ้ซื้อใด ที่ไปไกลแท้ เอาถึงนี่วะ
หัวบ่ไกลมากินเลย เป็นหมูว่ะ
ใส่ ไปผุนที่พอต้นขามผุน
บ่แล้วมึงจะเอาเสือกไปฝุ่น
เสือกไปใส่
โค้งไปฝุ่น ออกไปลงไปฝุ่น
ให้มันขามเอาหมอ
เบียนก็ขอกนี่ไปฝุ่น
ได้แล้ว เดี๋ยวจะเอาไปผูก เข้า วาว นี่สนูเขา วาวสนูวายสนูวายนะครับ วายได้พี่น้องนะครับวาย บอกเป็นวาย น่ะมีเสียงสิครับ ตอนนี้กำลัง ใส่เข้าวาว ครับใส่เข้าวาวอยู่
จับเสือกนี่ไปนี่
เอาไปทางหน้าหมอว่ามาทางหลังหมอ โอ้ จากออก ตรงนี้เขาอะคัด หัวไว้ นะครับ แล้วก็มัดสองข้างนี้ไว้เพื่อบ่ให้ธนูมัน พลิกเนาะพี่น้องครับมันพลิกมันจะลงมาหนีนะครับมันจะบ่ดังต้องให้อยู่ลักษณะนี้จังดังนะครับ แล้วก็เวลาเขาจะปล่อย เขาก็จะหมุนนำนะครับ เพื่อที่ให้ เป็นการ ซอยสนูว่าวนะครับเวลาขึ้นไปยังจะได้มีเสียงนะครับ โอ้หางยาวแห้งพี่น้องเบิ่ง โอ้โหหางเฮา หักบ่ โอเคหาง เอาโอเค นะครับนี่พี่น้อง ลำใหญ่ วัน เป็นว่าวะ คุณไปนู่นนะครับเดี๋ยวจะนอนกระดาษ หมุนไหวน้ำนะครับ ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว นี่ โอ้ คุณพ่ออยู่พุ่นนะครับ กำลังนั่นอยู่ โอ้ เดี๋ยวผมต้องไปจับ ใส่ถุงมือ โอ้ บ่ขึ้นตก แล่นใหม่ไปบู้เบิ่งหาง เบิ่งหางเฮาพี่น้อง พอดีหลานมา โอ้ย ดุมกับปานนั้นเด้นี่ หาง
เอา
ขึ้นแล้วบัดนี้ โอ้ มองผูกเสือกอะอยู่ในคลิปก่อนแหละนะครับอยู่พูน ระยะทางตอนนี้ นะ โอ้ไกลเติบนะครับกาบ่ได้ <laughs> ตะไกลอยู่ กาบ่ได้ อันช่วงวาวลงนะครับทึ่งแลนไปวาวเนี่ยทึ่ง ทิมขากล่องกับทิมไปพูนนะ <laughs> ทิมขากล่องไว้นะครับเพราะว่า ลำบากนะครับ โอ้นิ่ง อยู่หล่มมั้งเนาะ ตอนนี้ร้านก็กำลัง ดึงเสือกอยู่พุ่นนะครับตอนนี้กำลัง ค่อยๆปล่อย ค่อยๆไล่เสือกออก ตัววาวนะครับ ปูนคนอยู่พุ่น แถวๆพุ่น กำลังค่อยๆย่อนเสือก
ข้าน้ำมาจับมันบ่มีทาอีก
วาวอยู่
มันสีดังอยู่ดอกย้อนลงมา
เสือก แต่ว่าเสือกผูกอยู่พุ่น
ลงในเรียวจึงไว้ให้มันถึงเมื่อสูงบุญจะฟัน
เสือกผูกอยู่ซื้อพุ่นนะครับ นี่ก็ได้เสือกเนี่ย
ให้มันถีบขึ้นไปซะก่อน
ครับผม มื้อนี้โอ้ย เมื่อยหลายยางไกล ล่มมันเบาเกินไปนะครับมื้อนี้ ก็ได้แล่น2รอบเนาะนะครับก็ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ อยู่สูงๆมีลมนะครับ ของเฮา8ในนะครับก็ขอบพระคุณพี่ขอบพระคุณน้องเนาะ ที่ติดตามรับชมรับฟังผมนะครับบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนมื้อนี้มาแลนว่าวให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ กะคือเก่าคือหลังพี่น้องนะครับเอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าเนาะจะมาพบกับผมอีกบรรยากาศตอนนี้ก็6 โมงแลงเลยนะครับว่าวของเธอพูนะครับ เห็นว่าพี่น้องดำๆนะครับอยู่พุ่นนะครับอ่ะเอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าพอกันสำหรับผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนมื้อนี้แล้วก็ขอสวัสดีนะครับ